สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำชื่อนามสกุลให้ผมหน่อยครับ
ผมณัฐวุฒิครับจันแปงเงิน
คุณณัฐวุฒิ จันแปงเงินนะครับ ชื่อเล่น
ครับผมแน็กครับครับผม
คุณแน็กวันนี้เป็นเจ้าของรถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟ X Series เนาะเครื่องยนต์คัมมินสีแดงเฟอร์รารี่เลย
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้คุณแน็กทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
รถดำครับ
ทำรถดำ
ครับ
แล้วทำไมนึกยังไงถึงมาอยากเล่นรถเกี่ยว
พี่ชายชวนครับ
ก็เขามีรถเกี่ยวอยู่แล้วเหรอครับ
มีรถเก็บอยู่แล้ว
เขาชวนยังไงทำไมถึง
เหมือนโซนนี้เขาขายออกไปเยอะครับ
อืม
มันไม่ทันนะครับ
อืมแล้วเราเห็นโอกาสอะไรในธุรกิจตัวนี้
ก็มีโอกาสเอารถไปลากข้าวครับ
ครับ
หลายปีละ
แล้วเห็นอะไรครับ
ก็รายรับอะครับ
ก็เลยตัดสินใจนานไหม
ไม่นานนะครับ
เหตุผลหลักๆในการตัดสินใจเลือก
คิดมาหลายปีแล้วครับ
คิดยังไง
อยากหาลู่ทางอะไรใหม่ๆครับ
การทำรายได้ตรงนี้เนาะ
ครับ
มีความกังวลใจอะไรไหมว่าจะต้องเป็นช่างนะอะไร
ต้อง maintenance นะครับ
กังวลใจไหม
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าพี่ชายก็รู้เรื่องพวกนี้ครับ
ครับ
เราก็จะเรียนรู้ไปด้วยครับ
ครับ รถเกี่ยวในท้องตลาดเนาะมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์มากๆเลยเจ้าช้างไวไฟเนี่ยนะก็น่าจะทราบอยู่ว่าราคาเนี่ย
อ่า กว่าอ่า
สูงกว่าชาวบ้านเขาสุดละทำไมถึงตัดสินใจเอาเจ้าช้างไวไฟ
ครับ อืมจากการศึกษาจากพรรคพวกด้วยครับปรึกษาคนอื่นด้วยก็แบรนด์นี้ดีดีกว่า
เขาบอกว่ายังไงเรารู้มาว่ายังไง
ก็
แบรนด์นี้
ราคานิ่งซื้อง่ายขายคล่องเผื่อระยะยาวอะครับ
ซื้อง่ายครับ เกษตรกรล่ะชาวไร่ชาวนา เขาพูดถึงยี่ห้อนี้ไหมว่ายังไงบ้าง
ใช่ ก็คือมันเห็นมาตลอดนะครับเจ้าช้าง
คนขับอ่ะ
คนขับ
คนขับหายากไหมคนขับต้องการรถยี่ห้อนี้ไหม
อืมคนขับเขาขับยี่ห้อนี้มาตลอด
คือถ้าขับยี่ห้อนี้คือขับเลย
อ่าครับ
คิดว่าการวางแผนของเราอาจจะเก็บเกี่ยวอยู่บริเวณไหนเก็บเกี่ยวข้าวอย่างเดียวไหมหรือจะขยับขยายเป็นข้าวโพดด้วย
อ่ามีแผนว่าจะไปข้าวโพดด้วยครับ
อยากจะฝากบอกอะไรทางบ้านไหมครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
35ครับ
35เนาะก็ถือว่า ยังวัยรุ่นอยู่
อ่า
อยากจะบอกอะไรกับคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในช่วง25 35อะไรพวกเนี้ยกำลังมองธุรกิจตัวนี้อยู่อะอยากจะบอกอะไรเขาไหมครับ
อืม ก็ น่าสนใจครับอาชีพนี้ครับ
ไปต่อได้
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ